สวัสดีค่ะ อัปเดตตอนนี้นะคะกำลังจะเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้ กำลังจะเที่ยงแล้วนะคะ พ่อควานสู้ชีวิตกันมากเลยนะคะ ตอนนี้แดดร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ มุงหลังคาแล้วนะคะ ใส่สังกะสีแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ้ยลมแห้ง อุ้ยโอนเลย สังกะสีสิตีเอาอีกเลยนะ ช่างโอนกับช่างจอด <laughs> ช่างปางมีวัยรุ่นอยู่ไม่กี่คนนะคะ นอกนั้นมีแต่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นั่งแล้ว <laughs> รุ่นใหญ่นั่งแล้วสู้แดดไม่ไหวนะคะเหลือช่าง โอนกับช่างจอดนะคะสองคนนะคะ ยังสู้อยู่ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ลมแห้งอีดี โอ้ยสังกะสีกะตีเพิ่งวับเพิ่งวับ อย่าร้อง ดูดูดูนะจอร์จ นะจอร์จมันเป็นลิงแล้ววันนี้
ปลูกยัง โอ้นี่เด็นี่ไทย
เสร็จแล้วนะคะ โอ้เหลืออีกแผ่นนึง เดี๋ยวต่ออีกแผ่นนึงก็เสร็จนะคะ ช่างจำเป็นก็ต้องแบบนี้นะ <laughs> สร้างจำเป็นจักหน่อยย่างแผ่นหนึ่งป่ะย่างอีกแผ่นหนึ่งเดี๋ยวลงมาตีข้างล่าง เดี๋ยวลงมาได้ ลงมาตีในบันได ตับไอ้อิหยังก็ เออบันได
เอาซื้อหยังคือว่า
ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 24 นะคะ คุณยายก็ได้ทำพิธีนะคะ ตามความเชื่อของเรานะคะ ให้ลำดวนนะคะได้เข้ามาอยู่นะคะ ในบ้านใหม่ของลำดวนนะคะ ถูกใจไหมเนาะลำดวนนะคะ วันนี้เข้ามาอยู่ที่บ้านใหม่เป็นวันแรกนะคะ ก็ขอให้ลำดวนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ดีมีแห้งนะคะ ชอบไหมดวน ชอบไหม หันไปไหนไม่แย่งหรอกกินเถอะ ก็พอดีตัวเลยนะคะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแยงของเรานะคะ ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้เมตตาเนาะนะคะ สมทบค่าบ้านค่าอุปกรณ์นะคะทำบ้านให้กับพังลำดวนนะคะ ทั้งไม่ว่าจะสมทบมาโดยตรงนะคะ หรือว่าผ่านทางผลไม้ออนไลน์ของเรานะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยนะคะ โชคดีมีสุขทุกๆท่านเลยนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ บารมีคชสารบารมีพระครูประกำปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ พอดีตัวเลยนะคะ พอดีอยู่เลยนะคะนี่ปลาสังกะสีเหลี่ยมเมาๆนะคะใบบุญบ้านใบบุญบอกว่าสะท้อนสังกะสีไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ สังกะสีสะท้อนไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เตรียมตาแล้วสังกะสีใหม่ <laughs> เตรียมตาสังกะสีใหม่ลำดวนนะคะ